ปี25ครับ ไม้นี้ล้มมาได้ไงปี25ครับ มันต้องมีประเด็นขึ้นมาอีกนะครับ
อยู่กับยายจำลองคนโก สุริโยบ้านกกอก ใครผู้ใหญ่นิ่มบ่
มันคล้ายจริงครับ
325นะคะ
ครับคล้ายจริงนะครับ
ใช่ค่ะ3 เมตร 25
คล้ายตะเคียนนะครับ ฟังนะครับคล้ายตะเคียนนะครับ คล้ายตะเคียนนะคือตะเคียนหินอะไรตะเคียนไม่รู้อะแต่เป็นตะเคียนแน่นอน ครับ ถ้าพวกหมอที่ตัดนี่ไม่รู้ล้มอะไรไม่รู้
ตะเคียน
คนบอกมาว่าเป็นปี25นะครับ
ตะ
แต่ว่าคุณหาข้อมูลมาแล้วนะครับ
ใส่วะ คนอยู่ใส่
ถ้าเขาบอกว่ามะค่าแต้อันนี้คือมะค่าแต้มะค่าแต้มันก็ไม่เป็นครับ ถ้ามะค่าแต้มันจะเป็นครับ
เมื่อกี้ที่ดูมันเป็นลักษณะนี้ไหมคะ
มันไม่เป็นครับไปส่องดูได้ครับ
ส่องดูได้นะครับส่องดูได้
ที่ตรงที่ผมเตือน
ค่ะ
เชิญนะครับตรงนี้เราก็ น่าจะมั่นใจว่าเป็นไม้ตะเคียนแน่นอนนะครับ
ตะเคียนมีค่อนข้างเป็น
หมดปัญหาครับ ถ้าไม้ตะเคียนจริงถ้ากรมป่าไม้จะเอาไปคืนเราก็ พร้อมที่ยกให้คืนนะครับ เราไม่มีคืออันนี้เป็นไม้ป่าไหลมาตามน้ำนะครับ ไม่รู้ใครตัดไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับคือเรายกขึ้นมาเพื่อ เป็นของกรมป่าไม้ถ้ายกคืนเราก็โอเคเราก็ให้ท่านยกคืนไปเลยนะครับ
ถ้าเป็นไม้ตะเคียนจริงก็
ใช่ครับ
ถ้ากรมป่าไม้จะเอาไป
เราไม่เก็บไว้ครับเราไม่เก็บไว้แน่นอนครับ ครับใช่แน่นอนครับไม้ตะเคียนแน่นอนครับ
จะเป็นตะเคียนที่ไหนเพราะว่าเป็นตะเคียนเกือบ 100%
เกือบ 100% ครับตอนนี้ไม้ตะเคียนแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
วัดไม่วัด
นะครับตอนนี้เราโอเคนะครับไม้ตะเคียนแน่นอน ถ้าทางกรมป่าไม้ต้องการที่จะยกไปคืนหรือยังไงเราสนับยินดีครับ เรายกคืนให้ได้ครับ
เพราะมันลอยตามน้ำมาติดฝั่ง
ตัดผิดแน่นอนครับ
ยิ้มยิ้มอยู่สิป้าจำลอง
ค่ะ เพิ่งมา
ไม่สบายหรือเปล่า
ค่ะไม่สบาย
เหรอเมื่อเช้าเลยไม่ได้ไป
ค่ะ
ถวายสังฆทาน
โอ้ไม่เป็นไรยายก็ให้ย่าอาชิ เรียกชื่อให้ก็ได้ ไม่เป็นไรเราค่อยบ่สบาย
มันมาตัดใครตัดไม่รู้มันลอยติดมา
จ้ามันลอยแล้วก็มัน
ติด
ตรงนี้
แล้วลุง
แล้วทำไมกรมป่าไม้จะเอาไปเหรอ
ก็ไม่รู้ถ้าเขาจะเอาไปก็ไป
ก็เอาไปเลยสิคนกราบไหว้ถูกเลขถูกเบอร์เยอะแยะ
แล้วแต่คือเจ้าแม่โสระพีจัดการแล้ว
<laughs>
เออจุดธูป
อันนี้คือไม้ตะเคียนครับ
ไปแต่เอายกขยงเลยทั้งหมดเลยแม่โสระพี
รับประกันแน่นอนครับไม้ตะเคียนครับ
ไอ้ตัวเองคิดที่คิดไม่ดี
เออแมน
ยังไม่ฟันธง หายไปไหน
อิหยัง
ยัง จับนี่
อย่ามาอยู่ใกล้เป็น
โควิด
โควิด
โควิดแล้วตีกันปานนี้เหรอ ตกลงว่าเป็นตะเคียน100%ครับ อาจจะ ที่เมื่อกี้มีโอกาสที่จะเป็นตะเคียน เกิน 50%ไหม โอเคไม่ใช่ตะเคียนแต่เป็นตะเคียนแน่ๆนะว่าเป็นตะเคียนอะไรสักอย่าง เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ดูก่อน
ท่านก็ไม่อยากรู้ ท่านก็ไม่รู้ ท่านก็ ปาดไปชุดทางนั่นนะ รู้จักอยู่บ่ปาดไปชุดทาง
อะไรนะยาย
ตามรถได้ยาย
โอ้ตามรถ
ตำรถ
ยายลองอยู่นี่นะยายลองสาธุสาธุค่ะ เราก็สงสัยว่า
เฮ้ยจะเดินไปทำไมวะนี่กูงง
ก็เราก็เดินตามเขาไง
เราเดินไปทำไมพี่นา
เราเดินตามเขา
ก็มันปาดไม้ไปอยู่มันก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ แม่ เขาก็ไปอยากเอากลับก็กลับไปสิไม้น่ะ
โน้นพี่อ๋อพูดอะไรอยู่ตรงโน้นเราไปฟังพี่อ๋อพูดกัน พี่อ๋อให้รำเหรอสวัสดี FC 231ท่านนะคะเข้ามาแล้วก
โอ้เดี๋ยวไปเอาหน้าตาโอก่อน
็ ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะ
ซื้อบัตรชื่อตัวอะไรวะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมเราไงยาย
วู้
ไปรับยายไปรับไปรับ
วันนี้เราต้องฉลองใช่ไหม ทำไมมันหมุนติ้วๆอย่างนี้ล่ะย่า
ถ้าอันไม่มี
ครับถ้ากรมป่าไม้อยากยกไปเราก็พร้อมที่ยกให้ยกให้ไปเลยครับ
ยกให้ทำไมก็ให้เขายกเอาไปดิบ้าบอก
ยกให้เขาเอายกมายกมาเอง
ให้เขามายกเอง
ใช่ครับ
เรื่องอะไร
ตีคล้องหน่อยตีคล้องหน่อยเร็วเอาชื่อเอาใจหน่อยเร็ว ตีคล้องตีคล้อง ยอดครับสุดยอดแม่ตะเคียนเราก็ จะได้อยู่ตรงนี้ต่อไปนะครับ
พูดไปทีว่าคนคิดไม่ดีอ่ะ
คนที่คิดไม่ดีนะครับ
คนคิดไม่ดี
คุณอย่าพยายามดึงพวกเราเข้าไปในเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่ได้เรื่องนะครับ ไม่ครับไม่ no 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 ครับ no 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 ผมจะให้
เล็ง
เรื่องบัญชีหน่อยครับ
บัญชีอะไรครับ
เรื่องบัญชีบริจาค
โอ้ไม่เกี่ยวครับคุณมาทำงานทำอะไรครับเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังครับ
ไม่ชี้แจงเลยครับ
เบอร์บัญชีอะไรครับ บัญชีอะไรครับ
บริจาค
บริจาคอะไรครับ
สร้างเทพื้นศาลาวัดภูหลวง
โอ้ไม่รู้ครับไม่รู้ต้องไปถามลุงพลครับไม่รู้ไม่รู้ ครับไม่รู้ไม่ตอบไม่ตอบ ครับไม่ตอบไม่ตอบครับ ไม่ขอตอบครับไม่ขอตอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็คือมัน
มันตอบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ต้องถามลุงพลครับ
ไม่ใช่ชาวบ้านของแต่ทำไมถึงสามารถ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
สามารถชี้แจงได้ไหมพี่ว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไมถึงชี้แจงไม่ได้เพราะอะไรพี่
ไม่ให้คำตอบครับเพราะว่าเดี๋ยวรอลุงพลครับรอลุงพลมาชี้แจงครับรอลุงพลมาชี้แจงครับเดี๋ยวลุงพลจะแถลงข่าวอีกไม่กี่วันครับเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเราจะแถลงข่าวครับรอก่อนรอก่อนนี่รอ
ทำไมเราถึงชี้แจงไม่ได้พี่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกบาททุกสตางค์โปร่งใสทำไมเราถึงชี้แจงไม่ได้ครับ
ก็รอลุงพลครับผมแค่เป็นแค่หนึ่งในนั้นแค่นั้นครับผมไม่รู้ครับ
เพราะที่ผ่านมาทั้งพี่และลุงพลมักจะพูดเสมอว่าการใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยโปร่งใสแต่ทำไมเราถึงไม่สามารถชี้แจงต่อสื่อมวลชนและสาธารณชนได้ครับพี่
เครื่องบินมันก็อยู่ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่ให้คำตอบไม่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 
แล้วจะให้คำตอบได้เมื่อไหร่ครับพี่
อีกไม่กี่วันครับรอครับรออีก
เพราะเงินก็จำนวนไม่ใช่น้อยๆครับ
ไม่พอคือพอเลยครับพอคือพอแล้วก็คือพอครับเดี๋ยวผมจะแถลงข่าวพร้อมลุงพลแล้วก็ จะมี ทุกคนครับจะร่วมแถลงข่าววันนั้นนะครับวันนั้น
เพราะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย
ยังพอ
มีข้อมูลบอกว่าเหลือเงินอยู่300,000 บาท
ไม่รู้ครับอันนี้
ก่อนหน้านั้นเนี่ยใช้จ่ายอะไรบ้างพี่
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับ
มีการเบิกตั้งหลายครั้งทำไมถึงจะไม่รู้อ่ะพี่
เอ้าก็เดี๋ยวผมจะแถลงข่าวไง เข้าใจไหมครับ ผมจะแถลงข่าวนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ได้ฟังทุกคน อีกไม่กี่วันครับ เทพื้นเสร็จเราจะแถลงข่าว เราจะชี้แจงทุกอย่างครับ
ครับ
ตอนนี้ถามผมคนเดียวไม่ได้ครับ
แล้วในเรื่องการ
พี่ยืนยันว่าไม่รู้รายละเอียดการเบิกจ่ายเงินใช่ไหมคะ
ไอ้รู้รายละเอียดผมรู้ แต่ผมก็ยังไม่รู้คำตอบที่ว่าผมจะให้คำตอบกับคุณได้ไหม เพราะคุณก็รู้ตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณเอาข่าวอะไรไปลงบ้างนะ
เอาข่าวอะไรอ่ะพี่
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ทำไมล่ะพี่ พี่ก็พูดมาสิครับ
เอาพอครับ พอ พอ พอนะครับ พอนะครับ
ครับ
พอนะครับ พอแล้ว คือผมไม่ให้สัมภาษณ์ คือไม่ให้นะครับ ครับ
โอเค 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 โอเค
รอผมแถลงข่าวแล้วกันครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องไม้ตะ